10 เมนูบะหมี่จีนชื่อดังที่เคียงคู่วัฒนธรรมจีนมายาวนาน ด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวทำให้บะหมี่ของจีนมีชื่อเสียงทั้งในและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเช้าสายบ่ายเย็นหรือเทศกาลไหนๆ คนจีนก็ยกบะหมี่เป็นอาหารจานโปรดได้เสมอ เมนูแรก เร่อกันเมี่ยน หรือบะหมี่แห้งร้อน เมนูท้องถิ่นของเมืองอู่ฮั่น มณฑลเหอเป่ย มีประวัติมานานกว่า 80 ปี 2. จ๋าเจี้ยงเมี่ยน อาหารเส้นจานโปรดของคนปักกิ่ง ราดหน้าเส้นด้วยหมูผัดซอสเต้าเจี้ยวแบบขลุกขลิก 3. เตาเซียวเมี่ยน มีต้นกำเนิดมาจากชานซี เส้นมีลักษณะแบน ตัดจากก้อนแป้งที่นวดจนเหนียวนุ่มเป็นอย่างดี 4. หุยเมี่ยน หรือบะหมี่ตุ๋นของเหอหนาน เป็นเส้นที่ดึงด้วยมือ มีบันทึกทางประวัติศาสตร์มานานกว่า 800 ปี 5. หลานโจวลาเมี่ยน เมนูเด็ดจากเส้นที่ดึงด้วยมือของมณฑลกานซู่ มีจุดเด่นอยู่ที่หัวไชเท้า ผักชี และเนื้อวัว 6. เพี้ยนเอ๋อชวน เป็นเมนูโปรดของคนหางโจวที่เสิร์ฟพร้อมผักดอง หมูแผ่น และหน่อไม้ 7. อ้าวเจ้าเมี่ยน ร้านบะหมี่อ้าวเจ้าเก่าแก่ที่เมืองคุนซาน มีประวัติศาสตร์ตั้งแต่รัชสมัยจักรพรรดิเสียนเฟิงแห่งราชวงศ์ชิง เมื่อ 148 ปีก่อน บ่งบอกได้ถึงความนิยมมาอย่างยาวนาน 8. กัวไก้เมี่ยน อาหารขึ้นชื่อของเจียงซูที่ใช้ฝาหม้อวางเหนือน้ำซุประหว่างต้ม ซึ่งกลายเป็นที่นิยมไปทั่วประเทศ 9. ตันตันเมี่ยน มีต้นกำเนิดจากซื่อชวน บะหมี่รสชาติจัดจ้านที่ผสมซอสเผ็ดในน้ำซุป โรยด้วยผักดอง พริกเสฉวน หมูสับ และต้นหอม 10. เหลิงเมี่ยน หรือบะหมี่เย็น ต้นตำรับดั้งเดิมอยู่ที่เหยียนจี มณฑลจีหลิน ซึ่งอยู่ใกล้กับชายแดนติดกับเกาหลีเหนือ